โดย
บ่ว่าผู้นั้นหาผู้นี้เอ้าจะมีโทรศัพท์อยู่บ่
มีก็แบบมันอยากแตกๆ <laughs> อยาก
อื
โอ
ค้างๆ
ม้
โดย
นมยากแน่ได้เนาะ
โดย
โดย
จักปีแล้วน้องละโทรศัพท์แล้ว
ลมก็อยากยาก เอ้า
บ่รู้คือกันนั่นน่ะ
อืม
<laughs> ของอ้ายเด้ อ้ายเอาให้
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะโดยกลับมาพบมาพ้อกับสาวบุญตาในมื้อนี้ก็เดินทางมา หลายๆคู่หลายๆคนเนาะก็ว่าอยู่ในหมู่บ้านของพวกเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ยก็สิมาหาน้องอ่าจันทาว่าซั่นเนาะอ่าเด็กน้อยครอบครัวเพิ่นเป็นจังใดทางเฮาก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะอาจังใดเฮาก็สิได้เข้าไปหาทางเพิ่นก่อนเด้อเนาะชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็คือว่าน้องหยังล่ะเฮ้ย
จันทา
จันทาพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เดินทางมากับสาวแก้ว
บอกจะดีแล้ว
สาวเมย สาวบัวคำพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายด
โดยโดย
สบายีดี
สบายด
มานำกันีคือเก่า
โดยมากันคือเก่า
แม่น
โอ้
มา
ไป
มาหา
หาน้องเพิ่นปะ
ไปหาทางน้องกัน
ทางสแกนมาทางเรื่องทางการดี
อืมนี่เฮือนซานเพิ่นบ่นี่หลังนี้บ่หรือหลังใดเด้เนาะ
มีกันมากันหลายๆผู้หลายคนเนาะ
โดย
สบายสบายดีสบาย
เจ้าสบายดีสาวบัว
เราก็มาเป็นครั้งแรกเนาะ
ปะ แม่น
ไปไปหาทางน้องกัน
มีไปไปหาทางน้องเพิ่น
คือน้องจันทาบอกเนาะ
สมคนซาคนดื้อเลยเฮาก็กลายไปกลายมาทางนี้
จะสบายดีล่ะ
สบายดีน้องละ
โดยสบายดี
โอ
โดยส้บายดี
ผู้จบผู้งามแท้อายุเท่าไรอันนี้นะ
ติดไม้เลยเนาะ
อายุสิบเจ็ดสิบแปดปี
สิบแปดแล้ว
โดย
อื
โอ้
ม
อายุสิบแปดปีแล้ว
ไปยับไปไหนเฮ้ย
อืมเพิ่นคนผู้น้อยบ่
แม่น
จะได้ว่าสูงจะได้แบบหุ่นผอมเนาะ
ก็สูงอยู่คนแบบคนหุ่นดีเด้
แม่นแม่นแม่น
แม่น
อืม
ไปอยู่เพื่อนกับไพ่ฉันน้องละ
เหยียบตีนข่อยเสาแก้เหยียบตีนข่อย
เอ้าขอโทษขอโทษ
อยู่คนเดียว
พ่อแม่ไปนะ
โดย
ใช้เฮือนเจ้าหลังได้ลูกล่ะ
ดังนี้
โอ้เอาหลังนั่นเพื่อนไผจัน
อืม
คือแม่ตู้
อืม เป็นได้อันน่ะอาหารการกินหรือว่าอ่าครอบครัวของเจ้าอุดมสมบูรณ์อยู่บ่ขาดเรือหยังอัน
บ่ ขาดข้าว <laughs>
เบิดบ่ข้าวกะ
โดย
อืม
อืมข้าวเบิดซุปีบ่น้องล่ะ
โดย เบิดคุปี
ซื้อกินบ่หรือขอกิน
ไปบางเทื่อก็หายืมเอานำเอื้อยน้อง
อื
เฮายืมก่อนบัดเฮาได้ข้าวขึ้นแล้วเฮาจึงส่งเพิ่นซี้เนาะ
ม
โดย
แม่นแบบนี้โอ้
อ
โดืยโดย
ม จะมีพี่น้องจักคนน้องล่ะ
แบบเอื้อยน้องนำครอบครัวนี่นะ
โดย
แม่น
สี่คน
อื
อืม
โดย
เจ้าเป็นลูกผู้ที่
ม
ผู้ที่สอง
อืม
ผู้ที่สอง โดย
สี่คนว่าซั่นเนาะ
แต่ว่ามีน้องอยู่สองคนอ้ายคนหนึ่งเนาะ
อืม อืมโดยโดย
โดย
เจ้ามานอนเฮือนกับไผซะน้องล่ะ
นอนเรือนคนเดียว
อ
คนเดียวโอ้ยืเนาะ
โดย
ม
บ่ย้านบ่น้องล่ะ
เรือนใกล้เคียงแหละ
โอ
อื้ ม
ก็เลยบ่ย้านเนาะ
เพิ่นก็นอนทุกคนเนาะ
อาศัยเฮือนใกล้บ้านใกล้เฮือนเคียงน้องหล่ะเนาะมี
อืม
โดย
หยังก็เอิ้นใส่กัน
<laughs> น้องก็บ่ได้มานอนนำบ่
อืม
บางมื้อก็มา บางมื้อก็นอนนา
น้องน่ะมีหญิงหรือผู้ชายล่ะ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
อื
อืม
ม
แบบนาเจ้าไกลบ่
ไกล
โอ้จำพวกเพิ่นยังบ่ค่อยมา
อืม <laughs> การยาง
แม่น
ก็บ่ติเพิ่นเนาะ
อืมแม่นๆ
เจ้าก็มีไร่มีนาบ่หรือว่าเฮ็ดนาคนอื่น
เฮ็ดนาเพิ่น
โอ
อ้ืม
นาของพ่อแม่เจ้าบ่มีบ่น้องล่ะ
มีก็แบบเป็นป่า
โอ
อ้ืม
ยังบ่ได้เป็นไร่นาเนาะ
โดย
อืมได้ข้าวจักร้อยน้องล่ะจักสิบ
ประมาณสามสิบสี่สิบนี่แหละ
อืมพอทางน้องเพิ่นจังว่าบ่กุ้มกินเนาะ
อืม โอ้มันหกคนเนี่ยได้เนาะรวมเบิดเนาะ
โดย
ถือว่า
อืม
อีก
แบบ
กำลัง
อย่าง
คือทาง
กินเด้
แม่นแม่น
ครอบครัวน้องก็ได้เพิ่นได้มีคนไปหาเงินหาคำอยู่บ่
บ่มี
อืมอ้ายก็บ่ได้ไป
โดย บ่ได้ไป
อืม
แบบ
ก็เลยบ่มีไผหา
เด็กน้อยกำลังกินข้าว
เจ้าได้บ่ได้อยากไปบ่
อยากไปอยู่
อืมเฮ็ดมีบัตรประชาชนได้หรอวะเนาะ
อ้าว
ยังบ่มี
เอ้าสิบแปดยังบ่ได้เฮ็ดบ่
ยังอยู่
อืม
ยังบ่มีเงินเฮ็ด
อื
โอ้
ม บ่หลายดอกเฮ็ดบัตรประชาชนซื่อๆน้องล่ะ
ยากอันเดียวนี่เนาะ
ยังบ่ได้เฮ็ด
อืมการเดินทางไปแล้วเนาะ
โดย
อืมไปทำงานแต่ว่าบ่มีบัตรประชาชนก็เฮ็ดอ่าพาส
พาสปอร์ตก็มี
หนังสือเดินทางบ่ได้
แม่น
นะ
อืม
อืมโดยโดย
จ้างกับเจ้าเฮ็ดก็แพงแน่เนาะน้องล่ะเพราะว่าเราเฮ็ดเองก็บ่เป็นเด้
อืม
โดย
<laughs>
<laughs> ก็บ่ติทางน้องเพิ่น
อย่าว่าแต่เฮ็ดบัตรได้ซะบ่เฮ็ดกับข้าวยังบ่แซ่บข้อย <laughs>
<laughs>
เฮ็ดบัตรเพิ่นเป็นได้จั่งใดเนาะ
เออเว้า
หยอกเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าหาเงินก็มีแต่ซื้อข้าวแหล้วเนาะน้องหลาเนาะ
หยอกกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าแต่ละมื้อเจ้าไปหาหยังซั้นนะ
อืม
หาขุดแมงจิหล่อ
อ
โอื
ม้ได้หลายบ่แต่ละมื้อน่ะ
ซาวสามสิบสี่สิบนี่แหละ บัดมื้อใดได้หลาย ตามมื้อใดน้อยได้หลาย
เงินบ่ขายบ่
ขายเป็นเงิน
เออได้สามสี่สิบ
โดย
อืมบาง
ก็ถือว่าสมควรเติบเนาะจิหล่อนี่
ต่ำสุดก็คือสามพัน
โดย
ถือว่าเก่ง
อืม ถือว่าเก่งอยู่
แม่น
อ่ะได้เงินมาไปซื้อหยังเจ้า
ซื้อเกลือแป้งนัวนี่แหละ
อ
โอื้
ม
น้องก็ไปนำบ่
น้องบ่ได้ไป
ไปเจ้าผู้เดียว
ไปกับน้าสาว
อืม
โดย
คอยขุดในไร่ในนาทุ่งนาได้เนาะอยู่ป่าเข้าป่าได้จังได๋เนาะจิโร่เนาะล่ะ
โดย
คือว่าได้เนาะได้เงินมาก็ซื้ออ่าอย่างหนึ่งก็วิตอันหนึ่งเนาะ
อืม
แม่น
ซื้อข้าวก็วิตเกลือปลาแดกนัว
โดย
อืม
ช่วงนี้มันแฮ่งแพง
แม่น
อืมเลย
เศรษฐกิจแฮ่งแพงเนาะ
อืมเงินเฟ้อแล้วก็มันก็ซื้อเครื่องซื้อของมันก็แพงเนาะ
โดย โดย
อืม
บ่ติทางน้องเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น
อีกอย่างเรือนชานเจ้านี่ก็อ่าทางห้องน้ำห้องในก็มีแล้วบ่นะ
ยังบ่มี
อืมไปเข้าใช้สะล่ะ
เป็นผู้สาว
บัดอันนั้นก็ไปป่าพู้นแหละ
อ๋อ
อ่าป่าป่าก็ติดปราสาทเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้ยย้านเด้อข้อยเจ้าบ่
บ่ย้านบ่
กันกลางเว้นยังใครเด้อเนาะ
ย้านบ่
ย้านอยู่พู้นแหละออกไปไกลๆพู้นแหละ
ไก่ก็
อืมไก่ก็แฮ่งปราสาทบ้านคือ
ผ่านภาษา
หาผ่านป่าช้า
เก่า อืม
ย้านก็อดได้เนาะนางเนาะ
โอ้ได้
โดย
เออเฮาบ่
ถักแก้วให้อดได้
ทางน้องเคยเด้เด้เนาะ
มีเด้
มาย่านไปก็
โดย
แม่น
อดไปเนาะ
ทาง
ย้านก็
โดย
น้องเคยแล้วก็บ่ย้านดอก
อดไปได้เพราะว่าเฮาก็บ่มีเนี่ยเด้
เป็นข่อยจะโอ๊ย เย็นเฮียอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ได้บอก
ก็เป็นแสกเป็นสาวเนาะห้องน้ำ
เกือบเหียบ่
แม่นแม่นแม่นอื
ห้องในก็ยังบ่มีพี่น้องเนาะ
ม
อืมไปตูนเพิ่นเนาะทางครอบครัวของเพิ่นก็อ่าถือว่า
อืม
เจ้าอยู่เรือนคุมื้อบ่
ขาดเคินอยู่เนาะ
แม่น
น้องละ
บ่มื้อวานนี้ไปหาขุดแมงจิหล่อ
อื
อืม
หาก็อยู่มื้อนี้
ม อืมบ่ค่อยได้อยู่เนาะ
โดย
ไปทุกมื้อ
อืม
มื้อใดฝนตกก็บ่ไป
เออคือว่ามื้อเช้านี่ฝนอยากตกนี่เนาะ
อืม
โดย
อ๋อทางน้องเพิ่นได้บ่ได้
เลยไปเพราะว่ามันบ่เห็นขวยมันเด้
ไปมื้อเช้า
อืมอยู่เรือนซักเสื้อผ้าแน่บ่
แม่น
โดย
อืมผุนเสื้อผ้าเพิ่นเนาะ
อืม
เพิ่นซักอืม
อืมเพิ่นบ่
บ่ได้ออกไปพุ่นบ่ตากพึ่งอยู่แหละบ่
บ่ตากไว้นี่เลย
อยู่โฮมเลย
แบบแบบว่าฝนตก
อืม
ทำนี่ก็เนาะมาถ่ายทำทางน้องกับทางน้องเปิดใจ บ่ว่าเปิดใจแบบใดหั้นนะ
แม่น
เปิดใจแบบคุย
โดย
คุยเรื่อย
อื
โดย
ๆโดย
ม
เปิดใจแบบต้องการคนคุย
โดย
แล้วก็แบบว่าอยากมีคนคุยมีคนแบบว่าช่วยเหลือทางเราแน่เนาะ
โดย
อื
โดยแบบว่าครอบครัวเรือนเราก็ทุกข์ยากว่าซั่นซะ
ม โดยโดย
โดย
ถือว่า
ห้องน้ำห้องในก็บ่มีเนาะ
แม่น
อืม
โดย
ถือว่าขะเคินหลายอย่าง
แนวนี้บ่
โดย
อยู่ทางน้องเพิ่นก็
อืมคันคันคันว่าเปิดใจนี่ผู้ใดมาโอ้มาลมเนาะ
โดย
โดย
ก็คือว่าลมได้บ่ได้ล่ะ
โอ้ยันว่าชื่อแบบว่าหลายปีแล้วเด้
อื ม
โอ
เครื่องเก่าก็เลยอยากรู้เนาะเครื่อง
้
โดย
โทรศัพท์เจ้า
อืมจนแตกแล้วว่าบ่แม่นแต่รั่ว
<laughs> มันก็ใช้ยากๆได้เด้เนาะ
เออ
แม่น
โดย
ก็บ่ติทางน้องเพิ่นแหละเนาะ
โดย
อืม
สิซื้อใหม่ก็คือว่าแหละทางน้องเพิ่นก็ขาดเคินหลายสิ่งหลายอย่างซื้ออ่า
แม่นแม่นคือคือน้องเปิดใจนี่ก็อยากไปให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือแน่เนาะสาวแก้ว
โดย
แม่น
เนาะ
แม่น
โดย
คือว่าผู้บ่าวก็ล้มได้นะของแนวน้องแบบ
โสดแน่
โอ้น้องก็เป็นผู้สาวได้ได้ใหญ่เด้เนาะ
อืมแม่นเป็นผู้สาวแน่ก็อาจจะล้มได้แน่ถ้าไผ
วัยสิบแปดปีแล้วพี่น้องเอ้ย
อยากมาช่วยเหลือก็ช่วยเนาะแล้วแต่เพิ่นบ่ล่ะบ่อืมห้องน้ำห้องในบ่มีเด้
โดย โดย
แม่น
อื
แม่นคือทางนอกนี่ก็กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ล่ะข้าว
ม
ยังบ่ได้กิน
เที่ยง
เอ้า
อ้าว
รอบเที่ยงอะนะ
ทันได้กินซ้ำ
บ่บ่ได้คือบ่กินน้องล่ะ
ยังบ่ได้กิน ยังมันบ่มีแนวกลับ
อ
อ้า
ื
ว
ม
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาขุดจิรอซ้ำเนาะ
มีแต่ข้าวเนาะโอ้กินบ่ลงแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ
อืม้
ทางน้องเพิ่นก็บ่มีแนวกินคือว่า
อืม
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาขุดจิหลอกก็ไปบ่มีแนวกินเลยน้องหล่ะเนาะ
อืมถ้าอยู่ป่าบ่อึดนะกิน
โดย
แม่น
ยุง
โดย
<laughs>
ยุงน่ากิน
แม่นอยู่ป่าแล้วบ่อึด
บ่แม่นเราได้กินเนาะยุงกินเราอันนั้นน่ะโอ้ยดูตา
หยอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออืม
<laughs>
ก็อีหลีเด้เนาะ
แม่นอยู่
อืมก็ยุงกินอีหลีแม่นบ่ล่ะ
เว้าหยอกให้เพิ่นหัวเนาะ
โดย
แม่น
แม่น โอ้ยไปป่านี่บ่มีของกินตำแจ่วก็แซ่บเลย
แม่นตำ
แม่น
แม่น
แจ่วแล้วก็โอ้ยข้อยอยากไปเด้มื้อหน้าเจ้าหน้าเจ้าไกลบ่ข้อยสิไปนำเจ้า
ไกล
อื
แบบหน้าเจ้านี่คันย่างไปจักลักมันจักลักล่ะ
ม
บ่รู้เลยจ้ะ
โอ้บ่รู้
อืมเพิ่นบ่จำกัดลักเลยนะย่างไปเรื่อย
แบบ ย่างฮอดจนฮอดเนาะ
ไปตลอด
ๆแม่น
โอ
แม่น้
บ่ได้สังเกต
ไกลก็เคยไปก็บ่นั่นปานใด
เออ
กะจักชั่วโมงจะไปฮอด
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
บ่
โอ
อืม
ฮอด
้ย่างไปหนึ่งชั่วโมง
ถ้าว่าแม่นรถนั่นฮอดสะหวันนะเขต
แม่น
แต่ว่าอันถ้าถ้าคนนี่ประมาณสามหรือสี่กิโลบ่ได้
แม่นอยู่
แม่นเนาะ
นั่นล่ะประมาณนะเอ่ยว่านะ
โอ้ย่างฮอดชั่วโมงหนึ่งก็สมควรว่าไกลเติบเลยเนาะ
แม่น
โอ้
แต่ว่าดึงแล้วเนาะก็เคยแล้วบัดนี้นะ
โดย เคย
แม่นเคยย่าง
หรือว่าอาจจะกว่าสี่กิโลก็ได้เนาะ
โดย
เคยไปแล้วก็ย่างไปเรื่อยๆ
อืมมันชินล่ะ
แบบคือทางอันน้องบ่มีรถจักรบ่ล่ะคือว่าย่างไกลแท้
บ่มีรถจักรย่างไป
โอ
อื
โอ้
รถจักรรถ
ม
ทางรถฮอดอยู่บ่น้องล่ะ
ถีบก็บ่มี
ทางรถ
ทางร้อนอยู่แต่ว่ามันเปื้อนเดะยามนี้น่ะ
อื
อืมทาง้เปื้อน
โอ
ม
แบบคือยามแล้งยามหยังแบบคือพ่อแม่น้องก็นอนนาบ่นอน
ก็บ่ติทางน้องเพิ่นน่ะ
โดย นอนนา
อ
โอ้นอนนาประจำเลยว่าซั่นซะ
ืม
เพิ่นก็บ่เที่ยวได้เนาะ
อืม
โดย
เพราะว่ามันไกลเด้
อืม เลย
โดยโดย
หอบลูกหอบเต้ายังน้อยก็มีแล้วว่าน้องนะ
โดย ประมาณสี่ห้าปี
โอ้ก็ยังน้อยอยู่เนาะน้องหลาเนาะ
อืมยังน้อยอยู่น้อง
เพราะว่านอนนาสะดวกสบายเนาะน้องละเนาะมาเรือนก็คือว่าแหละ
พ่อแม่เจ้าก็ อายุเท่าใดน้องละ
บ่มีห้องน้ำ
<laughs> บ่รู้เลยค่ะ
โอ้บ่อื
โดย
มอืม
เพราะว่าเราก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็คนงามเนาะ
งามเฮ็ดบ่ลอย
หน้ามนต์ขิงๆอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ว่ากันน่ะมุนขิงเจ้า
โอ้งามเลยน่ะไปบ่เลยอยู่เนาะ
โอ้
อืมน่ะไปอีกได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ก็งามบัดนี้เอ้า
บ่จมบ่งาม
เออ
ไป
มันงามเบิดคู่ท่าเด้ซะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยสักเดียวเว้าง่าย
แม่นเนาะ
อืม
ฟังยากอันนี้ก็
โอ้ยบ่ให้เจ้างงอีกแล้ว
เออนั่นแหละงงเลยเนี่ย
ทางน้องยังเขินอยู่เนาะ
แม่น
แม่น
แม่นเราก็บ่เที่ยว
น้องก็ยังอายๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
แม่น
อ่าเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ดื้อเด้
มันบ่มีกับข้าวว่า
แม่น
แม่น
ซั่นเนาะ
โอ
โดย
้
อ่าเฮ็ดแนวใดได้บัดนี้เนาะเอาน้องเพิ่นว่าบ่มีกับข้าวบ่ดอกว่าอืม
เพราะว่าทางน้องก็
โดย
ทางเฮาก็
โอ้
เสียเงินให้เพิ่นไปซื้อไข่มาม่าเนาะ
โดย
แม่น
น้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะ
น้ำใจเล็กๆน้อยๆเอาให้ล่ะเอื้อให้สามพันกีบเด้ออ่านจะจับเงินก็บ่งามซ้ำให้น้องเพิ่น
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็บ่ได้อัน ทะ ทางน้องเพิ่นก็บ่มีคนให้
นะน้องนะ
อืม
น้ำใจเล็กๆน้อย
กินกับข้าวเนาะคันบ่ได้ขุดจิหล่อน้องหล่ะ
โดย ขอบใจเด้อ
โดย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 บ่เป็นหยัง
ทางเอื้อยก็มีอยู่สิบพันกีบเนาะ
โดย
แม่นแม่น
ใจ
โดย
พอให้น้องซื้ออ่า
หลายๆเด้อ
ๆของอยู่ของกิน
กับข้าว
อืมมาม่า
แม่น
เพิ่นน่ะ
ก็ได้เนาะ
แม่นเพิ่นบ่มีของอยู่ของกินเด้
เพราะว่าเพิ่นอยู่เรือนผู้เดียวแน่
อืม
แม่นทางน้องก็บ่ได้ไปเนาะไปนา
อยากกินข้าวก็บ่มีหยังกินเพิ่นว่า
เดี๋ยวใส่น้องอวยพรให้ทางเฮาก่อน
<laughs>
เป็นบ่นี่ลองลองลองซ้อมไว้
โดย ขอให้อันเอื้อยเบิดทุกคนอยู่ดีมีแรงเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
โด
ส
โดยส
ยส
าธุ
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 อ่านเห็นบ่ได้ย้อนข่อยได้คำอวยพรพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อื
น้องเพิ่นก็เนาะ
ม ตาเพลงไงเนาะ
แม่น
โดย
อืมน้องน้องหยังก็จันทา
หรือว่า น้องจันทา
โดย
อืม
อ่าถือว่านะถ้าว่าสมมุติว่ามีอ่าทางผู้ว่าทกไทยโทรมาก็คุยได้เนาะ
อืม
โดย คุยได้
โดย
โดย
คุยเป็นอ้ายเป็นน้องกันก็ได้
อืมโดยโดย
โดย บ่แม่นสิหาว่าแต่มักแต่หยังเด้เนาะ
แม่นแม่นเป็นพ่อฮักแม่ฮักเป็นคำว่าเปิดใจเหรอเนาะน้องล่ะ
โดย
แม่นเปิด
มันสิว่า
โดย
มีแต่ผู้บ่าวได้
แม่เปิดใจแบบพ่อรักบ่แม่รักบ่
โดย
หรือว่าจั่งใดก็ได้เนาะ
อืมแม่นแม่น
โดย อ่ายังอ่าถามอีกก่อนเจ้าก็ยังบ่ได้มีผู้บ่าวบ่
ยังบ่มี
อ๋อ
ถือว่าโสด
อืมสาวขึ้นใหม่เด้
แม่น
แบบคือ
คือว่าแล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปทางไหนเดะ
แม่นน้องก็บ่ได้ไปมีแต่ตื่นมาแล้วไปนาบ่น้องล่ะ
โดย
ค่ำมาแล้วก็มาของมื้อก็เนาะแนวบ่ได้ไปไส
แม่นแม่น
แม่น
ย้านว่าเป็น
เคยนอนนาอยู่บ่
เคยนอนอยู่
เคยเนาะ
โดย
อืม
ยามดำนาได้เนาะ
โดย
แบบแบบหน้าเจ้ามีแต่ป่าบ่ย่างไปนะ
อืม
มีแต่ป่า
ไปแล้วบ่ย้านว่าผู้บ่าวจ๊ะโอ้ผู้สาว <laughs> คนงามเนาะจ๊ะเอ๋เพิ่นอยู่
<laughs> จ๊ะเอ๋เนาะ มันชินแล้วเนาะล่ะ
โดย
บ้านไผบ้านมันเด้ก็บ่ค่อยย้านปานใดดอก
แม่นเพราะว่าทางน้องก็เคยไปเคยมาแหน่
แม่น
โดย
ไคดอกมาพี่ก็แบบมีกะเจ้าเนาะ
อืม
แม่นเฮือนผู้เฮือนใกล้ก็
นอนเรือนใกล้
เรือนพี่น้องแล้วว่าน้องล่ะ
แม่น
โดย เรือนพี่น้องใกล้ๆเคียงแหละ
อืม
ๆอืม
อืมโดยโดยดีแล้วเนาะ
ยามมาดอกมาแลงเพิ่นก็มาคุมื้อบ่
มาอยู่เรือนใกล้ๆนี่ก็เพิ่นก็มาอยู่
เคยไปเฒ่าได้มีคนมาบ่
มีน้าสาวมา
อืม อื
โอ้ก็ใครแน่เราก็อุ่นใจผู้นี้เนาะ
ม
แม่น
น้าสาวก็อยู่ใกล้เพิ่น
อืมน้าสาว อืม
อืม
ดีแล้วเนาะมีแต่ว่าระมัดระวังหั้นแหละเฮือนก็เบิ่ง
แบบคือข้าวน้ำเจ้าซังล่ะนึ่งบ่มื้อนี้น่ะ
อันนั้นบันไดเพิ่นนี่ก็ขึ้นทางนี้เนาะ
มื้อนี้นึ่งอยู่
โอ้นึ่งมีแต่ข้าวแต่บ่มีของกับเนาะ
<laughs> โดย
โอ้มีแต่ข้าวมีแต่กับจังพอ
อืม
ก็ว่าล่ะ
โยคันสิจ้ำคันสิจ้ำแจ่วมันก็พอได้คือไปอยู่ป่าเลย
กิน แม่นแม่น
แม่นอยู่อยู่บ้าน
เนาะนะ
ต้อง
เรา
มื้อหน้านี่ต้องหาหน่อไม้แหล้วเนาะมาแบบว่าเออสิอยู่เรือนเนาะมื้ออื่นนี่ก็
โดย
แกงหน่อไม้เด้อ
แม่นถือมามาต้มอยู่เรือนเด้อ
แกงมาท่าข้อยเด้อ
<laughs>
หยอกน้องเพิ่นพี่น้อง
อืมบ่เว้าหลายเนาะทางไทเฮากันเนาะ
โดยโดย
มื้อนี้เนาะ
โดย
คือว่าเฮาเห็นชีวิตน้องเพิ่นแล้วที่เพิ่นเล่ามาแหละเนาะก็ข้าวน้ำก็บ่กุ้มอยู่กุ้มกินว่าซั่นเนาะ
โดย
ทางคน เอฟ ซี สิว่าอ้าวเป็นหยังคือเปิดใจแต่น้อยแต่หนุ่มสิเนาะมันบ่แม่นเนาะล่ะ
โดย
โดย
แบบว่าทางน้องอยากมีคนฮักคนแพงแบบ
เปิด
ทุกข์เฮาทุกข์เฮายากว่าซั่นซะบ่ล่ะ
แม่นเปิดใจแบบ
โดย
อืม
เราเราทุกข์เรายากนี่แหละให้เพิ่นรับรู้
อืมให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นนำแน่เนาะ
โดย
อยากให้แม่แม่นอยากให้ทางผู้
การเป็นมาของเพิ่น
แม่น
หลักผู้ใหญ่รับรู้นำอันนี้นะ
โดยโดยโดย
แม่น
แบบว่าอยากให้เพิ่นช่วยเหลือนำแน่เนาะ
แม่นห้องน้อง
โดย
ทางร้านครอบครัวเรา
ห้องน้ำก็บ่มี
โอ้แบบ
อ่ะอ่ะ
ก็บ่ติทางน้องเนาะ
โอ้เฮือนชานเพิ่นก็มีแนวเพิ่นยังบ่ก่อเนาะ
แม่นแม่น
โดย
พื้นก็เปียกหมดคันฝนตกนี่
อืมสุ่มเบิดเลย
อ้าวมันคือสิเห็นน้องหลาคันฝนตกแรงนี่น้ำนี่ท่วมแม่นบ่พื้นพื้นนี่
บวม
มันไดไปทางพู้นเบิด
โอ
อืมแต่ก็บวมคือเก่าเนาะ
้ แม่แม่ยังสืบมาเลยน่ะ
อืม อืมเอาทั้งเอื้อยๆเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ
คนนั้นก็เปียก
โดย
โดยให้น้องสู้ๆเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
เราก็จะได้โปตัวเมื่อเนาะ
แม่น
เอาสบายดีล่ะ
โดยสบายดี
สบายดีน้องละ
สบายด
โดยสบายีดี
โดยโดย
โอเค พี่น้องเนาะตอนนี้เราก็ได้โอลมนำน้องอาจันทาเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยอันนี้เฮือนซ่านของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสักแก้วเนาะ
โดยโดย
เออก็คือสองห้องห้องน้ำบ่มีครัวบ่มีเอ้าอันนี้ซ่านบ่เฮ้ย
แม่นจ้า
อืมบ่ได้เห็นโดนได้ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเอาออกมากับจ๊ะเอเอตกนี่อืมยังมีซานแบบนี้อยู่เนาะเนาะ อืมแบบว่าเพิ่นจะได้เต็บกับทาเพิ่นนั่นกับมีห้อง เองน้ำเองหยังเนาะกะตะกี้เนาะบ่ได้เห็นแต่โดนอะไรนี่โอเคพี่น้องเนาะอ่ะถ้าท่านใดอยากจะซอยทางน้องเพิ่นมาหรือว่าจะติดต่อแต่ว่าทางน้องเพิ่นก็โทรศัพท์บ่ดีว่าซั่นเนาะโดยโดยอ่ะจังใดสาวบุญตาก็สิได้จบคลิปซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเนาะอ่ะสาวบุญตาขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีสาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดี